โอเค หลังจากที่เรา ปั่น outdoor กันมาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ลองมา ปั่น indoor กันดูบ้างนะครับ กับ เกม ZWIFT นะครับ ZWIFT Cycling นะฮะ ก็เดี๋ยวจะตัด เป็นไฮไลท์บางช่วงบางตอนนะครับ มาให้ได้ ชมกันนะครับ ที่เห็น ในนี้นะครับก็เป็น ตัวที่ผมใช้เล่นอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มีการ แซงนะครับ นะ นานๆทีนะครับ ก็จะมี ช็อตแบบนี้ให้ได้เห็นนะครับ ได้ปั่นแซงคนอื่นเขาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะ เริ่มต้นเป็นการปั่นขึ้นเขานะครับ Red Hill นะครับ ก็ ไม่เคยจะได้อันดับอะไรกับ เขานะครับ ก็ปั่นสนุกสนุกนะครับ ออกกำลังกาย ในแอปนี้นะครับที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยก็คือมัน เชื่อมต่อกับ การปั่นของเรานะครับ ก็เรียลไทม์เลยนะครับ ด้านบนซ้ายนะครับ ก็จะเห็นเป็นค่าวัตต์นะครับ ก็จะแปรผันไปตามกำลังที่เรา ปั่นณขณะนั้นนะครับอย่างที่เห็นขึ้น170 175 วัตต์อะไรเนี่ยครับ ก็คือ ตามกำลังที่เราปั่นลงไปเลยนะครับ ส่วน RPM นะครับ ก็คือตัวเลขรอบขานั่นเองนะครับ ผมก็ ปั่นไปตามธรรมชาติของผมนะครับ ไม่ได้ไปพยายามที่จะ ฝึกซ้อมรอบขาให้ได้ 90 รอบ 100 รอบอะไรนะครับ บางช่วงรู้สึกว่ามีกำลังก็พยายามจะปั่นไปนะฮะ บางช่วงที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงก็จะปั่นเท่าที่พอจะปั่นได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็ รอบขาก็อยู่ที่ 60 ค่อนข้างต่ำเลยนะครับ 59 60 ก็เป็นการปั่นขึ้นเขานะครับ รู้ได้ยังไงว่าเป็นการปั่นขึ้นเขา ก็อาจจะมีตัวเลขที่อยู่ด้านขวาเลยนะครับ ที่เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 7% 10% 4% อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือจะเป็นความชันนั่นเองนะครับ 0% นี่ก็คือทางราบปกติเลยนะฮะก็จะปั่นง่ายหน่อยนะ ความเร็วก็จะขึ้น ใกล้เคียงกับ เวลาที่เราปั่น outdoor ปกติที่ไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ผมใส่ นะตัว สายคาดอกนะครับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ก็จะขึ้นค่าโชว์อยู่ที่ ตัวเลขใต้วัตต์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็โชว์อยู่ 172 BPM นะครับ ก็ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วล่ะ น่าจะขึ้นไปอยู่แถวๆโซน 3 โซน 4 อะไรประมาณนั้น ก็ การที่เราเล่นอยู่ในเกมมันก็จะมีอะไรให้เราได้ ลุ้นอยู่ บางครั้งบางทีนะครับ อย่างเช่นการปั่นขึ้นเขาอะไรเงี้ยลุ้นที่จะได้เสื้อเจ้าภูเขา หรือว่า เป็นการแบบชิง IS กันนะครับในแต่ละสนามเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็ได้ปั่น ร่วมไปกันกับ คนหลายๆชาติหลายๆภาษาเลยนะครับ ที่เขา เข้ามาปั่นอยู่ใน โลกเสมือนจริงนะครับ โลกการปั่นเสมือนจริง ZWIFT นี้นั่นเองนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมคล้ายๆมุมโดรนเลยนะครับเมื่อกี้นี้ ในชีวิตจริงก็ น่าจะเป็นเรื่องยาก อยู่พอสมควรเลยนะครับ ที่จะมีใครมา ตามถ่ายการปั่นจักรยานของเราได้ให้ได้มุมมองเหมือนกับที่อยู่ในเกมนะครับ ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งนะครับที่ ได้จากการปั่นจักรยาน indoor นะครับ ถ้าเกิดเราปั่นอยู่เฉยๆ แล้วก็นั่งดูหนังดู YouTube ไป ก็จะไม่ค่อยมี ปฏิสัมพันธ์อะไรเชื่อมโยงกันสักเท่าไหร่นะครับ ในฉาก ที่อยู่ในเกมนะครับ ก็จะมีอะไรแปลกๆให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็เป็นการปั่นขึ้นบันไดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับการเอา แผ่นไม้มาวางพาดเอาไว้นะครับ ให้นักปั่นจักรยานปั่นขึ้นไป ตอนนี้ก็จะเป็นช่วง ก่อนเข้าเส้นชัยอยู่ นิดนึงแล้วนะครับกำลังจะ จบรูทแล้วนะครับ รูทนี้จะอยู่ที่ประมาณ 25 กิโล 25 กิโลกว่าๆนะครับ ก็ ค่อนข้างเหนื่อยใช้ได้เลย ระยะไต่อยู่ที่ประมาณ 300 กว่าเมตรนะครับ ก็เพิ่งจะ ปั่นเสร็จไป เมื่อตะกี้นี้เองนะครับ ก็มานั่งพักแล้วก็ ลองเอาคลิปที่อัดหน้าจอนะครับ มานั่งตัดต่อ แล้วก็มาลงเสียงให้ เพื่อนๆได้ ลองดูนะครับ เผื่อมีคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะปั่น ออกกำลังกาย indoor นะครับ ดูบ้างนะครับ ก็ จะได้ ดูไว้พิจารณาเป็นทางเลือกนะครับ จบ route ไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็จะ พยายาม สร้างคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ การปั่น indoor มาฝากกันอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ